เกล็ด ต่อมพิษ และอวัยวะสัมผัสพิเศษ ความเร้นลับของการวิวัฒนาการสลักไว้ในชีววิทยาอันละเอียดอ่อนของสัตว์เลื้อยคลาน การศึกษาเรื่องพวกนี้ให้ความรู้สึกเหมือนได้สดับฟังบทเพลงสรรเสริญแห่งสวรรค์และได้ตามรอยเท้าพระผู้สร้างทิ้งไว้ ทว่าที่สุดปลายทางกลับแฝงไว้ด้วยความมุ่งร้ายที่ไม่คาดฝัน เอื้อ เอื้ออะ นี่คือตลกร้ายของพระผู้สร้าง หรือมันคือความจริงที่ไม่น่าอภิรมย์ของการวิวัฒนาการกันแน่ ทั้งหมดล้วนเป็นราคาเพียงเล็กน้อยที่ต้องจ่ายบนหนทางสู่แก่นแท้ และเมื่อลอกคราบและสลัดเกล็ดออก ฉันก็คงก้าวข้ามพรมแดนสุดท้ายของตัวเองไป